ผมเห็นภาพข่าวที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรวิ่งหนีสื่อ ในสื่อโซเชียล หลายฉบับหลายสำนัก แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก ชี้แจงบอกว่าไม่ได้หนี แต่ปฏิเสธให้สัมภาษณ์สื่อประเด็นการเมืองเพราะว่าต้องการให้เกียรติกับเจ้าภาพ ไม่อยากจะให้ประเด็นการเมืองเนี่ยมากลบ งานแถลงข่าวที่เธอมาร่วม แล้วก็ขอให้สื่อเนี่ยให้เกียรติ และก็เคารพ สิทธิ์ซึ่งกันและกัน ซึ่งผมเห็นว่าเป็นเหตุผลที่ คุณอุ๊งอิ๊งสามารถที่จะอธิบายต่อสังคมได้ครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย นักการเมือง กับสื่อมวลชนเนี่ยเป็นของคู่กัน หนีกันไม่ได้นะครับ ไม่ว่านักการเมืองคนนั้นจะอยู่ในกิจกรรมใด ถ้าเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่อยู่ในกระแสข่าวและมีประเด็นการเมืองที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองคนนั้นด้วย สื่อก็จะตามไป สัมภาษณ์สอบถาม ไม่เว้นแม้แต่งานศพอะครับ สื่อก็ยังไป หาข่าว นะครับ ซึ่งผมคิดว่าสื่อมวลชนก็สามารถสอบถามได้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะตอบสื่อมวลชนอย่างไรให้มันซอฟต์ให้มันดูดี ไม่มีลักษณะแบบ หนีนักข่าว นะครับ แต่ว่าในกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยผมเข้าใจว่า เธอมีข้อจำกัดในการสื่อสารหรือว่าในการสัมภาษณ์กับสื่อมวลชน นะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เธอพูดกับสื่อ ไม่ว่าประเด็นอะไร ส่วนใหญ่ก็จะมีภาพในมุมลบ แล้วก็เป็นประเด็นเปิดประเด็นสร้างเงื่อนไขให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ได้ ซึ่งเป็นเช่นนี้อยู่เป็นอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเด็นทางการเมือง ซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่เคยสามารถที่จะตอบประเด็นการเมืองให้เป็นในลักษณะบวกได้ ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นในทางลบ ซึ่งอาจมาจาก การมีวุฒิภาวะ ของคุณอุ๊งอิ๊ง หรือว่า ประสบการณ์ทางการเมือง นะครับของคุณอุ๊งอิ๊ง ซึ่งยังน้อยอยู่ นะครับ ซึ่งเหมือนกับ เขาเรียกว่า คุณอุ๊งอิ๊งอยู่ในลักษณะเหมือนกับมะม่วงบ่มแก๊สอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะหลีกเลี่ยงไม่ตอบกับสื่อก็เป็นเรื่องที่ที่ถูกต้องแล้ว ยึดสุภาษิตโบราณที่บอกว่าพูดไปสองไผ่เบี้ย นิ่งเสีย ตำลึงทอง นะครับ ผมเคยตั้งข้อสังเกตและก็ให้คำแนะนำไปกับคุณอุ๊งอิ๊งหลายครั้ง ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่ควรที่จะ พูดใน ประเด็นการเมืองให้มากนัก ซึ่งก็เข้าใจอะความเป็นมะม่วงบ่มแก๊ส ที่พ่อในฐานะที่เป็นเจ้าของพรรค แล้วก็อุปโลกให้ คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค ท่ามกลางที่ ไม่มีความพร้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นทางการเมือง คือถ้านักข่าวไปถามเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ เรื่องแฟชั่นเรื่องการแต่งตัวเรื่องแบรนด์เนม ของแบรนด์เนม อันเนี้ย ผมว่าคุณอุ๊งอิ๊งตอบได้ เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนก็ต้องให้โอกาส กับคุณอุ๊งอิ๊ง ในการสั่งสมประสบการณ์ในการหาประสบการณ์ นะครับแล้วก็เรียนรู้ทางการเมืองอีกสักระยะหนึ่งครับ คือตอนนี้ถ้าคุณถ้าเราเห็นภาพคุณอุ๊งอิ๊ง ออกงานต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็จะตามหลังคุณทักษิณ เราเห็นอยู่บ่อยนะครับ ภาพก็เหมือนกับคุณพ่อพาลูกไปเที่ยวตลาดนัดไปเที่ยวห้าง หรือไปร่วมกิจกรรมไปร่วมไปร่วมงาน ก็หนีบลูกไปด้วยแหละ นะครับพอเห็นภาพแล้วก็ ก็เหมือนคุณอุ๊งอิ๊งเป็นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ไม่มีความไม่มีภาพความเป็นผู้นำทางการเมืองหรือภาพของ หัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ให้เห็นเลยครับ เพราะการที่คุณอุ๊งอิ๊งจะแข็งแกร่งบนเวทีทางการเมืองได้ คุณทักษิณต้องให้โอกาส นะครับให้เขายืนบนลำแข้งลำขาของตัวเองแล้วก็อย่าหนีบ คุณอุ๊งอิ๊งไปใกล้ตัวเหมือนกับ เด็กน้อยลูกแงนะครับ ก็ปล่อยให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเดินบนถนนทางการเมืองด้วยความมั่นใจ เพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตนะครับ ไม่ได้มีความ ต้องการอะไร แต่ว่ามีแต่ความปรารถนาดี ในฐานะที่เป็นนักการเมืองรุ่นเก่า แล้วก็อยากจะเห็นนักการเมืองรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เนี่ย มีความเก่งกล้าสามารถ มีความพร้อมรอบด้าน ในการที่จะพูดปัญหาการเมือง นะครับแล้วก็อยากจะเห็นคุณอุ๊งอิ๊งเป็นผู้นำ รุ่นใหม่ ที่ยืนบนถนนสายการเมืองอย่างสง่างาม ก็เป็นความปรารถนาดีจริงๆไม่ได้ คิดเป็นอื่นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิด ก็เลย ฝากคำแนะนำมาให้กับคุณทักษิณและคุณอุ๊งอิ๊งได้พิจารณาครับ